สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ SBI ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาดรับโอกาสที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับดิฉัน THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยสำหรับในวันนี้นะคะ เปิดตลาดมาอยู่ในแดนบวกค่ะ แต่ว่ากรอบของการแกว่งตัวบวกไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เรายกกรอบขึ้นมาอยู่เหนือระดับ 1,400 จุดได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอาจจะมีความเสี่ยงไหมนะคะที่เซ็ตจะหลุด 1,400 ต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไง เราจะไปที่การกำหนดกลยุทธ์การเทรดฟิวเจอร์ในตลาด TFEX กันก่อนนะคะ พูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ ชนประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ในการเทรดฟิวเจอร์ต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
คือเทรนด์ของระยะสั้นของ TFEX จากลงมาจาก 9138 นะยังลงไม่จบนะครับ คิดว่าต้องมีลงอีกหนึ่งระลอกนะฮะแถว884
ค่ะ
880แถวๆนั้นนะครับ ส่วนแนวต้านวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8893 894 นะครับ แนวรับก็อยู่ประมาณ 884 นะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องเล่นเป็นลักษณะของเลข short ลงไปนะครับเล่นสั้นนะครับ
เด้ง short ลงไปนะคะเด้ง
ใช่
short ลงไปนะคะ
เด้งแล้วก็ short แล้วก็ดูว่าคาดว่ามันจะลงไปนะฮะ
ค่ะก็
นะครับยังเล่นเป็นขาลงอยู่นะฮะ
อยู่ที่ ค่ะ ยังเป็นขาลงอยู่นะคะได้ค่ะ
ยังเล่นเป็นลงอยู่นะฮะ
ค่ะก็เทรนด์สรุปเทรนด์โดยรวมให้นิดนึงนะคะ
เทรนโดยรวมระยะสั้นก็เป็นลงอยู่นะฮะระยะยาวยังไม่ได้ตัดสินว่าจะลงไหม
ค่ะได้ค่ะก็เดี๋ยวเราตามกันต่อพรุ่งนี้นะคะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
การกำหนดกลยุทธ์ยังคงเป็นลักษณะของการเด้ง short นะคะเป็นเทรนด์โดยรวมยังคงลงอยู่เทรนด์ภาพใหญ่ยังไม่ได้เลือกนะคะว่าตกลงจะลงต่อหรือว่าจะขึ้นต่อแต่ภาพระยะสั้นยังคงเป็นการลงอยู่ก็ต้องเทรดในกรอบแคบๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกำลังรอเลือกทางนะคะว่า 1,400 เราจะยกกรอบขึ้นไป 1,400 1,500 หรือเราจะลงมาที่ 1,400 1,300 นะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นค่ะมีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาบ้างเรื่องของดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่จะมีผลต่อฟันโฟนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาวิเคราะห์สดๆในรายการกับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นช่วงนี้พูดคุยสดๆกับนักวิเคราะห์ในรายการนะคะตอนนี้ดัชนีหุ้นไทยอยู่ที่ระดับ 1,410 จุดค่ะจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อนะคะปัจจัยอะไรที่จะมีผลต่อตลาดหุ้นและเราควรที่จะต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการลงทุนแบบไหนช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเรานะคะท่านรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเราอยู่กับคุณกวีชูกิจเกษมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เรา 1,400 รู้สึกว่าค่อนข้างจะยืนได้เหมือนกันนะคะ
ครับ ก็เงาเงาอยู่แถวนี้เนาะ
ค่ะ
เราอยู่ 1,400 บวกลบมาประมาณเดือนหนึ่งได้ละ เดือนกว่าๆละ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ไปไหนเลย ซึ่งมันก็มีอาการแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะคือถ้ามันเป็นมีปัจจัยอะไรที่เป็นบวกมากพอที่จะหนุนดัชนีเนี่ยมันควรไปไกลกว่านี้ได้ตั้งนานละ
ค่ะ
แล้วมันก็มองในโลกอีกมุมหนึ่งเหมือนกันถ้ามันจะมีปัจจัยลบอะไรที่มันรุนแรงป่านนี้มันก็คงจะลงมาได้แล้วเหมือนกันผมว่าจริงๆตอนนี้ตลาดเองเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยตลาดขึ้นมาตั้งแต่ 1,350 ที่เคยลงไปทำต่ำสุดขึ้นมาถึง 1,400 ต้นๆเนี่ยตลาดรับรู้ข่าวดีไปค่อนข้างเยอะ ข่าวดีที่ตลาดรับรู้มากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
เรื่องอะไรคะ
จำกันได้ปะก็คือเรื่องของการที่เฟดเลื่อนการขึ้นดอกเบี้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เด่นที่สุดที่ทำให้ตลาดหุ้นขึ้นมา
อืม ค่ะ
วันนี้ตลาดก็ยังคงพยายามจะเล่นเรื่องนี้อยู่เนี่ย ว่าจะเลื่อนขึ้นดอกเบี้ยไปไงเอ้าก็รับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิคะ
ว่าเลื่อนขึ้นดอกเบี้ยแล้ววันนี้เชื่อไหม Fed Fund Rate เนี่ยซึ่งเป็นการซื้อขายกัน future ของเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย เขาให้โอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยเดือนธันวาคมปีนี้นะ
ค่ะ
ต่ำกว่า 50%
ต่ำกว่า 50% นั่นหมายความว่า
นั่น หลายคนเริ่มมองแล้วว่าปีนี้คนที่เป็นนักลงทุนจริงๆนะครับที่เขาเทรด Fed Fund Rate จริงๆเขามองว่าปีนี้ไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะ
ไม่ขึ้นอีกแล้วนะคะ
ก็แสดงว่าตลาดก็รับข่าวไปแล้วสิเพราะคนนักลงทุนเนี่ยเขามองไปแล้วว่าดอกเบี้ยปีนี้จะไม่ขึ้น
ค่ะ
แต่ที่บอกว่า2ครั้งที่เราคุยกันว่า2ครั้ง อันนั้นเนี่ยเป็นความคิดเห็นของผู้ว่าธนาคารกลางสหรัฐในแต่ละรัฐ
ค่ะ
ที่มีการพูดออกมาว่าจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้2ครั้งจากเดิมเนี่ย4ครั้งก็ลงมาเหลือ2ครั้งแต่ตลาดรับรู้ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตลาดกำลังเล่นอะไรกันอยู่
ค่ะ อืม
ว่าจะมาลุ้นกันสัปดาห์นี้ว่าดอกเบี้ยจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ดอกเบี้ยเฟดจะส่งสัญญาณอย่างไรแน่นอนฮะเฟดผมเชื่อว่า อาจจะส่งสัญญาณไม่ขึ้นดอกเบี้ยปีนี้ไม่ได้ เข้าใจไหมฮะเพราะแต่ตลาดรับรู้ไปแล้วว่าปีนี้ทั้งปีไม่ขึ้นดอกเบี้ยนั่นแสดงว่าตลาดรับรู้ข่าวดีไปแล้วแต่เฟดถ้าจะออกมาเขาก็จะต้องบอกว่าเขาคงจะขึ้นอย่างระมัดระวังอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ ไม่น่าขึ้น อืมค่ะ
แต่ผมว่าจะไม่มีสัญญาณที่จะออกมาบอกว่าปีนี้ไม่ขึ้น
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเชื่อว่ารอบนี้สมมุติว่าถ้าเฟดประกาศออกมาบอกว่าไม่ขึ้นแล้วก็ส่งสัญญาณว่าโอ้เดี๋ยวคงจะค่อยๆระมัดระวังก็คงจะออกเป็นสัญญาณนั้น
เป็นสัญญาณลบไหมคะ
ตลาดหุ้นก็อาจจะ rebound ระยะสั้น
อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นมันก็หมายถึงว่าโอเคแถว 1,400 บวกลบคุณจะเล่นตรงนี้เพื่อรอลุ้นว่าจะขึ้นไปทัก
ค่ะ
1,410 4,420 หรือ 4,330 ไม่ว่ากันเล่นแก๊ป แต่อย่าลืมว่าตลาดรับรู้ข่าวดีเรื่องของการเลื่อนขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว
ค่ะ
พอสมควรแล้ว มันก็อาจจะเกิดความคิดว่าถ้าถึง 1,420 1,430 เดี๋ยวตลาดก็จะกลับมาคิดกันอีกว่าไตรมาส 3 เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหม เพราะว่า มันเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วนะที่เฟดมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปถึงไตรมาสที่ 4 โอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยจะยากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมที่บอกขึ้นดอกเบี้ยยากเพราะว่าเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาปกติเขาจะไม่ค่อยทำอะไร
ค่ะ
กลับมาดูที่ประเทศไทยเมื่อวานนี้ตอบสนองต่อข่าวบวก น้อยมากนะครับผลประกอบการแบงก์ not bad นะเอาพูดจริงๆ ผมยังเซอร์ไพรส์เลยนะครับธนาคารขนาดใหญ่กำไรลดลงนะ แต่ขนาดเล็กขนาดกลางดูดีขึ้นแต่ขนาดใหญ่ที่กำไรลดลงก็เป็นไปตามที่คาดนะ
ก็ดีขึ้น
ไม่ได้มีอะไรที่ผิดคาด
ค่ะ
ก็ไม่ได้รับรู้ข่าวดีตรงนั้น เมื่อวานนี้ตัวเลขส่งออกออกมาดีนะ ก็ไม่ได้รับรู้ข่าวดีตรงนั้นตลาดก็ยังคงลงต่อแต่สังเกตว่าข่าวบวกมันเริ่มมีผล
ค่ะ
บวกน้อยลง
น้อยลง
เพราะว่าเรารับรู้มาตั้งแต่ 1350 แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
เราก็เคยเตือนมาตลอดว่าเดือนพฤษภาคม ภาษาฝรั่งเขาบอกว่า sell in May and go away อะนะฮะ
อืม
มันใช้ไม่ได้มา 5 ปีแล้วนะ
ใช้ได้ไหมคะ
<laughs> ใช้ได้มา 5 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็กลัวว่าปีนี้จะใช้ได้อีกเหมือนกันนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือเป็นไปได้ไหมธนาคารประเทศไทยอาจจะมีการลดดอกเบี้ย
บ้านเรานะคะ
อเมริกาเขาบอกว่าเขาจะเลื่อนการขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
ของเราบอกว่าจะลดดอกเบี้ย เกิดอะไรขึ้นล่ะ เกิดตรงที่ว่าส่วนต่างดอกเบี้ยของเราเนี่ยมันก็จะลง
ค่ะ
ของเขาอย่างนี้แต่มันถ้าเราลงปุ๊บเนี่ยส่วนต่างที่ gap ที่จะได้ดอกเบี้ยมากเนี่ยมันก็จะน้อยลงถูกไหม
นั่นก็หมายความว่า
เงินจะไหลออกไหม
ค่ะ
ถึงแม้ว่าส่งออกเรายังมีดุลการค้าเป็นบวกก็จริง และที่น่ากลัวคือดุลการค้าที่น่ากลัวคือจะไหลออกไหมก็จะไปจากตลาดหุ้นไม่ต้องซีเรียสนะครับผมคิดว่าตลาดหุ้นคงลงไม่เยอะ
ค่ะ
แต่ตลาดบอลเนี่ยน่ากลัว
ค่ะ
เพราะเงินเนี่ยมันไหลเข้ามาในตลาดบอลเยอะมาก เยอะจนเราก็เคยคุยกันไปในรายการนี้แล้วแหละว่าผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีของไทยเราอะต่ำกว่าผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีของสหรัฐอเมริกาซึ่งของเราผลสูงกว่าเขาเพราะดอกเบี้ยนโยบายของเราเนี่ยสูงกว่าเขาต้องเปอร์เซ็นต์หนึ่งแต่ดอกเบี้ยตรงนี้ต่ำกว่าเพราะว่าเงินมัน
ค่ะ
flow เข้ามา เราไม่รู้ flow ไปไหน แล้วเชื่อไหมครับในช่วงต้นปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยเราไม่ค่อยมี flow เข้ามานะ แต่ตลาดหุ้นบอลเนี่ยมี flow เข้ามามากที่สุดในประเทศในภูมิภาคเลย
ค่ะ
โอ้โห
ถ้าเกิดสมมุติว่าเงินไหลออกจากบอลเป็นไปได้ไหมคะที่จะไปที่หุ้น
สุดยอด เป็นไปได้ยาก
เพราะอะไรคะ
คือถ้าเข้ามาหุ้นเขาคงเข้ามานานแล้วล่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้มีนัยยะอะไรนี่ครับหุ้นแล้วเขาจะเข้ามาทำไมในตอนที่ PE ของไทยเรา 16 เท่า
ค่ะ
มันเงินคนละก้อน
อืม
เงินก้อนนี้มาไม่ได้แต่ตั้งใจจะมาเล็งความเสี่ยง เพื่อที่จะเอาผลตอบแทน capital gain จากหุ้น
ค่ะ
หรือเงินปันผลจากหุ้นเลย เขาตั้งใจจะมาเพื่อที่จะเก็งกำไร แล้วไอ้ตัวที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดในการเก็งกำไร เอาเฉพาะเก็งกำไรค่าเงินอย่างเดียว มันก็จะมีเฉพาะตราสารหนี้เท่านั้น
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าบ้านเราลงดอกเบี้ยจริงๆนะคะ
เงินไหลออก
หุ้นแต่ละกลุ่มเป็นยังไงคะ
ส่วนหนึ่ง คือจริงๆการลดดอกเบี้ยเอง ถ้ามองในแง่ของการของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เหมือนการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าให้ผมมองเนี่ยการลดดอกเบี้ยเองเป็นเพียงการต่อลมหายใจของผู้ประกอบการไม่ได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
เพราะว่าดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้อยู่แล้ว คุณยังไม่กู้ ต่อให้ต่ำลงไปอีกนิดนึงจะกู้ทำไม
อืม
แล้ววันนี้แบงค์ที่ลดดอกเบี้ยเนี่ยก็เพราะมันไม่มี demand จะมากู้
ค่ะ
ต่อให้คือดอกคือถ้าต่อให้ของแพงอ่ะถ้าคนอยากจะกู้อ่ะมันก็กู้อ่ะเหมือนของแพง แต่ว่าโหคนอยากได้มากอ่ะเขาก็ยอมจ่ายตังค์อ่ะไปเข้าคิวต่อคิวกันเพื่อที่จะซื้อของ
ค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเศรษฐกิจมันคงไม่ได้กระตุ้น แต่ภาพสะท้อนของเชิง fund flow ผมว่าน่ากลัวกว่าตรงที่ว่ามันจะมีการไหลออก
ค่ะ
แล้วเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะมีเงินปันผลที่จ่ายให้ต่างประเทศที่เป็น payment จริงๆนะตอนนี้มีแต่ XD XD ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ จ่ายจริงๆเนี่ยคือเดือนพฤษภา มีเงินไหลออกประมาณสักแสนล้าน ตรงนี้ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการอ่อนค่า แล้วก็เป็นช่วง low season ของการท่องเที่ยว ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเป็น low season ของท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าไทย แต่เป็น
ค่ะ
high season ของนักท่องเที่ยวไทยไปต่างชาติ
อืม
เพราะหยุดยาวเยอะนะครับ อันเนี้ยเสียดุลอีกละ
ค่ะ
ซื้อได้ดุลการค้าเสียดุลท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราก็ขาดดุล
อืม ค่ะ
บัญชีเดินสะพัดเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นจุดที่เป็นไปได้ว่าพฤษภามิถุนาอ่อนนะครับ แล้วเป็นแบบนี้จริงๆนะคุณหมวย แปลกมากเลย เมษามีนาเมษาหุ้นซื้อนักลงทุนต่างประเทศซื้อหุ้น long future พอมาสู่พฤษภามิถุนาต่างชาติขาย
ค่ะ มิถุนา
short future
อา
คือมันเป็น pattern ยังไงก็ไม่รู้อะ
คะมันน่าจะเกิดปีนี้ก็น่าจะเกิดเหมือนเดิมไหมคะ
แล้วมันก็จะมาเกิดช่วงนี้แต่โดย fundamental มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วจากที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้ เพราะว่าวันนี้ออกสถานการณ์เอื้อมากเลย หุ้นขึ้นมา PE ตลาดหุ้นไทย 16 เท่า
ค่ะ
อินโด ฟิลิปปินส์มากกว่าเรานะ PE อ่ะ แล้วก็bond yield ต่ำมาก พร้อมที่จะลือราคาบอลมันขึ้นไปเยอะ จน bond yield มันลง มันก็พร้อมที่จะให้เกิดการ take profit ได้ทุกเมื่อเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มจะอ่อน แล้วถ้าดอกเบี้ยเราลง ดอกเบี้ยเขาโอเคยังไม่ขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดอกเบี้ยอเมริกาก็เป็นดอกเบี้ยในประเทศเดียวในโลกเมืองที่ยังมีโอกาสที่จะขึ้น
อืม
คือเราพูดถึงโอกาสนะเราไม่พูดถึงขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นจริง
ค่ะ
ประเทศอื่นเขาดอกเบี้ยติดลบกันหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับยุโรปเนี่ยติดลบกันแทบทั้งหมด แล้วที่น่ากลัวคือ 1 ใน 4 ของพันธบัตรรัฐบาลในประเทศพัฒนาแล้ว มีดอกเบี้ยติดลบหมดแล้วนะครับ 1 ใน
อืม
4 นะครับเฮ้ยเล่นอะไรกัน เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงนะครับเราไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต่ำซะจนแบบมันน่า take profit มาก เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าณเลเวลตรงนี้
ค่ะ
1,410 1,430 หรือเต็มที่ 1,450 มันเป็นจุดที่ทุกคนพยายามหาจุดในการขายทำกำไรมากกว่าจุดในการที่จะไล่ต่อ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์คือ
ก็ไม่ซื้อ
ห้ามซื้อนะคะ
ซื้อตรงนี้เล่น gap ก็คือ
ค่ะ
1,400 ลุ้นกะว่าเฟดจะพูดอะไร ก็อาจจะขึ้นไป 1,420 1,330 จุดขาย
ขาย
แล้วก็เดี๋ยวลงมาใหม่แล้วค่อยซื้อ ผมก็ยังคิดว่าพฤษภากับมิถุนาเนี่ย ผมเคยก็บอกว่ามันน่าจะได้มาซื้อแถวประมาณ 1,300 จุดบวกลบในรายการนี้แหละ ว่า
พฤษภากับมิถุนา
พฤษภามิถุนาว่าไตรมาส2นี้แหละ
ค่ะ
ถ้าคุณขายไปแถวประมาณ 1,400 กว่าๆผมยังจำได้ถ้าเกิน 1,400เนี่ยผมได้คอมเมนต์ว่าให้ขายทยอยขายทางกำไร
ขาย ค่ะ
มันลงไปจริง แล้วมันขึ้นมาใหม่ ใจเริ่มแป๋วละเฮ้ยมันขึ้นมาใหม่แล้วเอาไงดีกวีบอกว่าให้ขาย
ค่ะ อา จะไล่ดีไหม
1,400 นี่ก็ขายไปแล้วไง พอขึ้นแต่ตอน 1,350 เออยังไม่ได้ซื้อเพราะผมให้ซื้อ 1,300 รอบนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าลงมาแถวประมาณ 1,350 บวกลบ ผมยังมองว่าน่าอาจจะเป็นจุดซื้ออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า
ค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยที่ซื้อหุ้นไทยอ่ะมันซื้อไม่เยอะ ถ้าเงินบาทจะอ่อนหรือจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต่างประเทศจะไม่ค่อยมีหุ้นไทยให้ขาย
อืม
เพราะฉะนั้นแรงกดที่จะกดมาปึ้งลงมาเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่มีจริง ๆ แนวรับเนี่ย1350 กับประมาณ 1340 ประมาณเนี้ยมันน่าจะยังคงเป็นแนวรับที่น่ารักน่าลุ้นที่เราจะเข้าไปเก็บในช่วงนั้นอาจจะมีแกว่งนิดนึง
ค่ะ เพราะฉะนั้น
แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ได้ในช่วงนี้จะเกิดขึ้นประมาณทักพฤษภามิถุนากลับขึ้นมาใหม่ในช่วงไตรมาส3ไตรมาส4ซึ่งผมยังมองว่า
ค่ะ ค่ะ
1,500 ยังมีลุ้นเพราะว่าผมมีความคิดลึกๆว่าปีนี้เฟดอาจจะไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ย
อืม เพราะว่า ค่ะ
ยิ่งเฟดไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นจะดีระยะกลางอันตรายมาก
ค่ะ
เพราะคุณกำลังทำให้สภาพคล่องในโลกมีดอกเบี้ยต่ำเป็นระยะเวลานาน
อืม
คนมันจะชินว่าโอ้ยของถูกได้ง่ายเอาไปเล่นรีเลเคค่ะเดี๋ยวพอจะขึ้นเดี๋ยวค่อยเอาเงินกลับก็ได้เขาคิดว่ากลับทันมันจะเกิดการแบบนี้คล้ายๆกับตอนที่อลันกรีนสแปนเคยสร้าง
ค่ะ
bubble ใน subprime
อืม
คล้ายๆกับประเทศไทยเคยสร้าง
ค่ะ
bubble ในต้มยำกุ้ง คล้ายๆกับสหรัฐวันนี้กำลังจะสร้าง bubble ของอเมริกาเองถ้าดอกเบี้ยขึ้นผมก็กลัวมากนะคนที่น่ากลัวกว่าไม่ใช่จีนไม่ใช่อเมริการู้ป่ะคนที่น่ากลัวกว่าคือจีน
ค่ะ
เชื่อไหมวันนี้จีนเนี่ยมีหนี้ภาคเอกชนเนี่ยสูงถึง2เท่าของ GDP คุณหมวยคิดว่า GDP จีนใหญ่ป่ะ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่มากเป็นอันดับ2ของโลกแล้วเขามีหนี้ภาคเอกชนหนี้ภาคเอกชนคือหนี้ของผู้บริษัท
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรอันตรายมากเพราะว่ามันทำให้คนตกงานอ่ะ
ล้ม ค่ะ
2เท่าของ GDP ดอกเบี้ยขึ้นสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งคุณคิดว่าเขาจะมีภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่โอ้โหมหาศาลเลยผมว่าน่ากลัวอยู่ตรงนั้นแต่มันยังไม่เกิดไงเพราะผมก็คิดว่าปีนี้อเมริกาจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยไงเมื่อไม่ขึ้นดอกเบี้ยมันก็ยังไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคนก็จะเอาละ
ค่ะ ค่ะ
enjoy ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
1,500 ครึ่งปีหลัง 1470 นะเอาอย่างเลวร้ายนะน่าจะยังคงได้เห็น
1470 น่าจะมีโอกาสได้เห็นนะคะก็จะเป็นจุดสูงสุดของปีเลยก็ว่าได้
ครับ จ้ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
อย่างนี้แสดงว่าคือกลยุทธ์ถ้าเกิดเราจะไป selective เลือกหุ้นในประเทศจีนหรืออะไรแบบนี้ หรือว่ากองทุนจีนอะไรช่วงนี้ เราต้องระมัดระวังไหมคะ
คือมันเลือกได้ถึงบอกว่า
ค่ะ
ก่อนจะเกิดวิกฤตคุณหมวยคือจริงๆวิกฤตมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2008 มีย่อยๆบ้างตอนปี 2011 ก็คือตอนวิกฤตยุโรปนะแต่หุ้นลงมาไม่เยอะเท่าไหร่แต่วิกฤตใหญ่ๆของโลกอ่ะมันเกิดขึ้นในปี
ค่ะ
2008 ก่อนนั้นคือต้มยำกุ้งปี 1997 จริงๆของอเมริกาเนี่ยเคยมีก่อนตัว 1997 มีแถวประมาณปี 2000 เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีว่ามันจะมีทุกๆยุคทุกๆสมัยปีนี้เราผ่านมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2008 ตั้งหลายปีแล้วนะ8 ปีแล้วนะที่ยังไม่มีมันใกล้แล้ว
8 ปีอะค่ะ หรือเปล่า <chuckles>
มันใกล้แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไม่คือผมพูดไปหลายๆคนบอกว่ากวีชอบพูดลบ
เริ่มเครียดเริ่มเครียด เริ่มเครียด
กวีชอบ มันก็ลบระยะนู้น
ค่ะ
<laughs> อีก 2-3 ปีไปซีเรียสอะไรตอนนี้
อา
กระแสเงินมันมหาศาลสภาพคล่องมันเยอะดอกเบี้ยมันต่ำทุกคนก็จะมองหาเพื่อนผมก็โทรมาถามตอบกวีเอาอะไรดีกวีเอาอะไรดีผมก็บอกเอาไปเข้า
ค่ะ อืม
property fund property fund ก็วิ่งซะ
ขึ้น ค่ะ
คือทุกคนก็มองพอตอนนี้จะถามว่า property fund มันขึ้นไปเยอะแล้วจะเอาอะไรดีใช่ไหมสังเกตไหม
ค่ะ ค่ะ
คือทุกคนมองว่า จะเอาอะไรดีอ่ะ
เริ่มเปลี่ยน
เพราะเงินมันเยอะไงแล้วฝากธนาคารดอกเบี้ยมันต่ำต่างประเทศเขาคิดเหมือนเรานะครับเขาไม่ได้เก่งหรือเขาไม่ได้แปลกอะไรกับเรานะครับดอกเบี้ยมันสูงหรือติดลบเขาจะเอาไปทำอะไรดี
ค่ะ ค่ะ
ฝังตุ่มก็ต้องไปซื้อตุ่มที่ดี อย่างน้อย
อา มันก็ไม่ได้อะไรนะคะ
มันไม่มีโรงงานตุ่มนะถ้ามีโรงงานตุ่มเข้าตลาดหุ้นผมจะไปซื้อเขาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีเขาก็ต้องไปหาอย่างน้อยอัตราสารหนี้แหละป่ะ
<chuckles> ค่ะ อา
เดี๋ยวพอระยะกลางตราสารหนี้ที่คุณหมวยพูดว่าจะเข้ามาตลาดหุ้นไหมมันยังไม่เข้ามาตอนนี้คุณหมวย
ค่ะ
แต่มันจะเข้ามาตอนที่ราคาหุ้นมันเริ่มปรับฐาน
อืม
1350 13 ต้นๆ
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้พวกที่อยู่ตราสารหนี้มันจะวิ่งเข้ามาที่ตลาดหุ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะลงไปต่ำกว่า 1,400 ยังมีนะคะในเดือนพฤษภามิถุนายนนี้นะคะโดยถ้าเราจะไปโฟกัสหุ้นที่ยังมี
ใช่
upside หรือว่า laggard หรือว่า
อืม อ่าฮะ
น่าซื้อในช่วงที่เซ็ตลงไปที่ 1,350 บวกลบ
อ่ะเป็นคำถามดีมากเลยเป็นคำถาม
ค่ะเราควรที่ต้องไปโฟกัสที่กลุ่มไหนคะ
ดีคุณหมวยดีว่าแต่ถามว่าวันนี้ซื้อหุ้นอะไร
<laughs> แต่ยังไม่ได้ซื้อวันนี้นะคะ
เมื่อกี้คุณหมวยบอกถามว่าวันนี้ซื้อหุ้นอะไร เอาอะไรดีวะ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้นี่คือดัชนีขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
เล่นยาก เล่น ยากมากคือต่อให้ผมเลือกไปแล้วมันได้ gap ได้ช่องหนึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าหุ้น กลุ่มที่เกี่ยวกับธุรกิจ ธนาคารยังน่าสนใจ
ค่ะ
ถ้ามีการปรับตัวลงไปเป็นหุ้นตัวใหญ่ โดยเฉพาะหุ้นธนาคารขนาดใหญ่
ค่ะ
ผมคิดว่าด้วย value ไม่ได้ดู growth นะครับ แต่ด้วย valuation ดูน่าสนใจ เพราะว่า price to book value เนี่ยมันลงมาแถวประมาณ 1 เท่า
ค่ะ
นะครับโดยเฉลี่ยของกลุ่มนะครับ บางตัวต่ำกว่า 1 เท่า แบงก์ใหญ่ๆเนี่ยลงมา 1 เท่าต้นๆ ในขณะที่ ROE ยังค่อนข้างสูง เอ๊ะมันก็แบบมันก็ถูกจนน่าสนใจ dividend yield ขึ้นไปแบบ เฮ้ยแบงก์ใหญ่ 4%นะเว้ย
ค่ะ
5%นะเว้ย มันไม่ได้เล่น ๆ นะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบถ้าลงมาก็เก็บ หุ้นกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวนะครับลง
ค่ะแบงค์และแบงค์ขนาดกลางขนาดเล็กนะคะเพราะว่าผลประกอบการน่าจะดีอยู่
แบงก์ขนาดกลางขนาด ก็ดีก็ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ธุรกิจยานยนต์ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมอง
ลิสซิ่งดีไหมคะ
leasing จริง ๆ ผมเฉยๆกับสวัสด์กับ MTLS นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า โอ้โห วิ่งไปจน PE 30 เท่า การที่ผมจะไปซื้อหุ้นที่ PE 30 เท่า ผมคิดหนักอยู่เหมือนกันนะผมมาดูเอ๊ะอย่างพวกทิสโก้นะครับ
ค่ะ
มันดูแบบเอ้ย PE ไม่แพงนะครับvaluation
อืม
ถูก dividend yield สูง
ค่ะ
เอาลองเอาตรงนี้ดีกว่าไหมแทนที่จะไปเทียบ MTLS กับสวัสด์ซึ่งผมรู้ว่ามันมี growth story แต่ มันแพง
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องรอย่อนะคะต้องรอเซตย่อ
นะครับ รอย่อหรือโรงแรมเซนเทลมินรอย่อเอราวันเอราวันนี่เราเชียร์มาช่วงหนึ่งมันขึ้นไปโอ้โหทะลุทะลวงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอย่อแล้วค่อยว่ากันไปหุ้นกลุ่มสายการบิน
รอย่อนะคะ ค่ะ
พวก BA AAV ไม่เอานะเพราะ AAV เล่นเก็งกำไรเรื่องของการซื้อกิจการกันไปพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
มันราคาแพง
BA นี่ยังโอเคอยู่นะคะ
BA ยังโอเค จริงๆเราเคยเชียร์หุ้น BA แต่ว่ามันแล้วว่าจะต้องเกินจองแน่ๆ
ต้องรอย่อค่ะ ค่ะ
โหโชคดีมากเลยมันเกินจองรอดแล้วครับผม
เกินแล้วนะคะ
<laughs> ตอนที่เชียร์แถว 20 ไม่เอาการบินไทยไม่เอา
<laughs> การบินไทยค่ะกำไรยังไม่มาเลยนะคะราคาวิ่งไปไหนเราไม่รู้ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาการบินไทยไม่เอานะครับเล่นกันตามเรื่องตามราวนะครับหรือ
ค่ะ
ถ้าใครจะรับความเสี่ยงได้หน่อยเนี่ยผมกลับจะไปมองว่ากลุ่ม ICT ก็น่าสนใจ รับข่าวร้ายมาอื้อซ่ายหมดแล้วใช่ป่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนแนวโน้มว่า Advance อาจจะได้ใบอนุญาต
ค่ะ
4G ใบที่จะ 70,000 กว่าล้านอะ
แต่ต้นทุนสูงนะคะ
สูงมากแล้วก็ทุกคนก็รับตลาดก็รับรู้ข่าวแล้วเพราะลงมาจาก 170 180 ตอนนี้ขึ้นไปวูบนึงก็ลงมาเหลือ 150 ผมว่ารับข่าวไปละ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าซื้อได้เหรอคะ
ซื้อได้ถ้าเน้นเงินปันผล
ซื้อได้ตอนไหนคะตอนที่เซ็ตลง
หลายคนกลัวว่า 75,000เนี่ยได้มาแล้วเงินปันผลเขาจะลดลงอาจจะลดลงบ้างแต่ยังไงก็ยังจ่ายผลในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นรอให้เซ็ตปรับฐานก่อนนะคะอย่าเพิ่งเร่งนะคะ
ร้อยแบบ ใช่ใช่หุ้นกลุ่มรับเหมาถามผมว่าวันนี้จะเล่นหุ้นกลุ่มอะไรดีผมว่ากลุ่มรับเหมาดูน่าสนใจที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เป็นหุ้นที่มี story รองรับได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โหมีรถไฟฟ้าหลายสายเหลือเกินที่เข้ามานะครับผมจำสีไม่ได้แล้วนะพูดจริงๆนะคุณหมวยใส่สีอะไรมาเนี่ย
ค่ะ เยอะ <laughs> สีน้ำเงินค่ะ
มันจะมีฮะมีสีน้ำเงินก็มี
ค่ะ
<laughs> คุณใส่เสื้อสีอะไรรถไฟฟ้ามีสีนั้นให้คุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีประมูลเยอะมากแล้วโครงการใหญ่มากผมบอกได้เลย
แต่เป็นลักษณะการ trading หรือเปล่าคะรับเหมา
เป็นการ trading ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ story รองรับแล้วก็จริงๆเนี่ย backlog ของแต่ละรับเหมาอะสูงนะรับโดยไม่มีรถไฟฟ้าก็รับรู้รายได้ไปปี
ค่ะ
2 ปีเลยนะกำไรปีนี้ก็จะโดดเด่นปีหน้าก็จะดี PE อย่าเพิ่งไปดูต้องดู Price to book value
BEM กับ BTS ล่ะคะ
BTS เนี่ย story บวกบวกอะรับไปเยอะแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าผมจะ bet เนี่ยผมจะ bet BEM นะครับแต่ BEM ก็แพงอีกอะผมก็เลยไม่ค่อยพูดถึงผมบอกว่าถ้าเล่น
BEM ค่ะ
BEM ก็มาเล่น CK
อืม
ผมก็เลยถามว่าผมชอบตัวไหนในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าจะเล่นกันแบบ 14 ต้นๆ จนถึง 1420 1430 ที่อาจจะขึ้นไป
ค่ะ
test ใหม่ ผมมองไปที่ตัว CK
ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตมาที่การลดภาษีบุคคลธรรมดาปีหน้า
จ้า
นะคะ
โอ้ปีนี้ไม่ทันเนาะ
ไม่ทันค่ะแต่ว่าคือปีนี้เราเริ่มสะสมหุ้นได้ไหมคะหุ้นที่อาจจะได้รับอานิสงส์
จ้ะ อุ้ย
หรือว่ามันจะเร็วไปคะ
ไม่ขนาดนั้นมึงไม่ขนาดนั้นมึงคือผมว่าไปกระตุ้นการบริโภคดีกว่านี่แล้วเมื่อกี้ก็ลืมหุ้นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มค้าปลีก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเตรียมตัวเพื่อจะรับซื้อหุ้นเนี่ยซื้อหุ้นกลุ่มค้าปลีกเพราะว่าได้ประโยชน์เต็มๆในแง่ของการกระตุ้นก็มองว่าหุ้นกลุ่มค้าปลีกที่ยังไม่แพงเนี่ยผมกลับไปมองที่ตัว
ค่ะ
Beauty นะ คือ Beauty PE 30 เท่านะแต่กำไรของเขาเนี่ยจะโตจน PE ปีหน้าเหลือ 20 กว่าเท่าแต่ผมติดใจตรงที่
ค่ะ
ROE ของเขาอะ
ค่ะดูกราฟประกอบนิดนึงได้ไหมคะเหมือนมีข่าวจะเพิ่มทุนด้วยนะคะ
ROE ของเขา คือเฮ้ยจริงป่ะผมไม่คิดว่าเขาต้องเพิ่มนะ
เหมือนมีแวบๆนะคะเดี๋ยวต้องเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ
จริงป่ะ คือเขามีแผนที่จะขยายสาขาอยู่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะแต่ว่าหุ้นไซด์เวย์อยู่ที่ประมาณ5 บาทนะคะ
sideway มันพร้อมจะเด้งอยู่เหมือนกันแล้วมันก็ไม่สังเกตให้ดีว่ามันก็ไม่ทำ
ค่ะ
low ใหม่เห็นป่ะ
ขออนุญาตดูในเชิงเทคนิคก่อนแล้วกันนะคะ
คือมันไม่ทำ low ใหม่อันนี้ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีถึงแม้เป็นการ sideway ก็จริงนะครับแต่มีการ sideway รอบที่ sideway รอบนี้ไม่มีการขาขึ้นแต่ sideway รอบก่อนหน้านี้มัน sideway ขาลงเห็นป่ะฮะเพราะว่าตอนนั้นทุกคนกังวลว่าเอ๊ะจีนการนักท่องเที่ยวจะผ่อนไหม
ค่ะ อืม
margin จะเป็นยังไงสาขาจะเปิดได้ไหมปรากฏว่าทุกคนเริ่มกังวลคลายความกังวลเรื่องจีนเพราะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณลองไปดูสุวรรณภูมิกับดอนเมืองเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาเล่นนั่งกับพื้นแล้วอะคือไม่มีที่นั่งเก้าอี้สำหรับคนจีนแล้วอะนะครับคือเข้ามาเยอะมาก
อืม
แล้วก็เขาไปขายที่เมืองจีนเองแล้วด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นรายได้เสริม ปีนี้ไปทั้งปีเนี่ยจะมีรายได้จากจีนโอ้กำไรดีมาก
กำไรเขาดีไหมคะ ดีใช่ไหมเพราะว่าเวลาเดินตามห้างเห็นร้านก็เงียบๆนะคะแต่เขาไปเน้นขายที่เมืองนอกแล้วใช่ไหมคะ
โตเป็น อ๋อ เน้นขายเมืองจีนด้วยแต่ว่าคือของร้านเครื่องสำอางเนี่ยคุณไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะมีคนซื้อแบบเข้าไปเหมือนร้านขายเสื้อผ้าที่แบบลดราคา
ค่ะ ค่ะ อา
มันค่อยๆซึม
ค่ะ
แล้วเวลาซื้อกันทีก็ซื้อกันค่อนข้างเยอะ
เยอะนะคะ
จีนเนี่ยซื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็ยอดขายโตดีมาก
อา
same store sale 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้
ค่ะ
แต่ผมชอบตรงนี้คือ gross profit margin เกือบ 70% ROE ประมาณ
ค่ะ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์ PE ประมาณเกือบ 30 เท่า ถ้ามองในแง่ของ valuation มันถูก
ค่ะอา
และในแง่ของ growth เอง growth มันก็ค่อนข้างดีนะครับ
น่าสนใจเดี๋ยวตามต่อเรื่องเพิ่มทุนอีกนิดนะคะว่ามีความ
ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มทุนไหม
ชัดเจนยังไงหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าผมคิดคือนั่งคิดในใจจะเพิ่มทุนทำไมหนี้ก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
net cash ก็เป็นบวก
อา
สาขาก็เปิดแบบปีนี้สัก60 สาขา
ค่ะ
เขาจะเพิ่มไปถ้าเพิ่มนะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มในกรณีเดียวไปซื้อกิจการ
อาเพราะฉะนั้น
ถ้าจะมีเพราะว่าเขาเงินเยอะเขามีเงินเยอะอยู่ว่าเปิดสาขาธรรมดาก็สบาย
ค่ะ
internal cash ก็เหลือเฟือ
ค่ะ
ไม่เห็นจำเป็นต้องเพิ่มทุนเลยเพื่อที่จะไปขยายธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อกิจการอย่างเดียวถ้ามีนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข่าวดี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามต่อนะคะซึ่งถือเป็นข่าวดีนะคะ
ครับ ตอนนี้เขามี market share อันดับ 2 นะรอง Oriental Princess
เดี๋ยว อ๋อแต่ Oriental ยังไม่ได้เข้าตลาด
ถ้าเป็นแบรนด์ไทย Oriental ยังไม่เข้าตลาด อันนี้เข้าตลาดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
market share เขาเริ่มไปดึง Oriental Princess มาหน่อยละ
ค่ะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันนี้นะคะจากท่านรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมค่ะวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับผมยินดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ